เปิดบ้านศิลปินสาวสวยแสนแซ่บ “เปรี้ยว อนุสรา” กับมุมไลฟ์แสนสุขที่บอกเลยว่าไลฟ์ทุกวันวันละหลายชั่วโมง พร้อมยกขิงมาทั้งสวนเพราะประกบพระนางตัวท็อปมานับไม่ถ้วน เผยความภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตกับละครซีรีส์จอมใจอโยธยา พร้อมค้นพบความสุขเริ่มต้นจากตัวเองผ่านการปฏิบัติธรรม บอกเลยเรื่องราวของเธอน่าติดตามทั้งนั้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวอนุสราวันนองทักษ์ค่ะ
เวลาคุณแสดงละครแต่ละครั้งควงคู่นางเอกตลอดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พระเอกนางเอกระดับต้นๆของเมืองไทยน้องเปรี้ยวเก็บมาหมดแล้ว
ค่ะ
น้องเปรี้ยวเก็บมาหมดแล้วค่ะ
อุ๊ยตายแล้วเปรี้ยวมาก
เรามาดูไพ่นะครับว่าดวงชะตาเรื่องการทำธุรกิจใบแรกเนี่ยเป็นไพ่พานบุญจับนางมโนรา แล้วก็ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉา แล้วก็ไพ่ท้าววิรุฬหก
กับเมนูที่มีชื่อว่า
หมึกทอดกรอบซอสไข่เค็มค่ะ
ปลาหมึกลงไปทอดเลยนะคะ
ค่ะ เฮ้ย โอ้โห อลังการงานสร้าง
เวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้น ก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับนักร้องนักแสดงสาวสวยมากความสามารถ ที่สำคัญเธอมีความเปรี้ยวจี๊ดมากๆเลยค่ะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวอนุสราวันนองทักษ์ค่ะ และนี่ก็คือมุมอิ่มสุขของเปรี้ยวนะคะ เป็นมุมที่เป็น living room นะคะ มีโซฟานุ่มๆนะคะ ก็จะชอบมาเอนกายตรงนี้นะคะ ทุกๆคน แล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือค่ะ นี่เลยก็จะมีหนังสืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งอ่านพิงไปชิลๆนี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่เปรี้ยวก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งมุมก็คือมุมห้องไลฟ์นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ก็จะมีนะคะที่จัดนะคะก็แสงนะแสงต้นไม้ใดๆนะมีโต๊ะมีไฟ นี่มีไฟนะคะ ไฟอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ ก็นะคะครบเครื่องมากๆเลยนะคะ เป็นอีกมุมที่เปรี้ยวมีความสุขมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้เจอกับแฟนๆนะคะ เอฟ ซี นะคะที่มาเจอกันนะคะ ได้เลยค่ะเปรี้ยวชอบไปโรเบิร์ตจ้ากรอบนอกนุ่มในอร่อยแน่นอนน้ำจิ้มคือรสคือเด็ดมากๆเลยพี่ๆสั่งกันได้เลยนะคะ ออเดอร์กันได้เลยค่ะ ทุกคนจ้า
เป็นสองมุมอิ่มสุขของสาวเปรี้ยวที่เห็นถึงความเรียบง่ายและความสนุกสนานกับการไลฟ์สดสุดๆไปเลยนะคะ
โอ้โห เรียกว่ามุมอิ่มสุขเปรี้ยวสมกับเจ้าตัวเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องเปรี้ยวอนุสราวันทองทัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วู้ฮู้
ไหนไหนทำท่าเปรี้ยว เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่ะ
อะไรนะคะ
โอ้โห มันต้องได้เบอร์นี้ มันต้องได้เบอร์นี้ โอ้โห เรียกว่าตัวจริงเสียงจริงมานะคะน้องเปรี้ยวสวยสดใสมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปอ
แล้วมีพลังแห่งความเปรี้ยวได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ที่สำคัญมุมอิ่มสุขที่เห็นเมื่อสักครู่คือมุมไลฟ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับเยอะมากค่ะ ก็คือมาเจอกันทุกๆวันเวลาสามทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะพี่ปอ
ไลฟ์แต่ละทียาวนานกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
อ๋อ แล้วทำอะไรอะคะกับแฟนคลับ
ก็หนูก็เป็นแบบเอ่อเป็น วี เจ เปิดเพลง คือแฟนคลับอยากฟังเพลงอะไรก็ขอเข้ามาได้
อ๋อ
แล้วเราก็เปิดให้เขาทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงด้วยเพราะว่าทุกคนแบบว่าคิดถึงเสียงเรา
อือฮึ
เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลมานานแล้วค่ะพี่ปอ ก็เลยได้มาร้องเพลงให้กับแฟนคลับที่ที่ไลฟ์
มันอิ่มสุขยังไงอะคะ การไลฟ์เนี่ยค่ะ พี่ปอก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตอนแรกคือแบบพี่ปอคะแบบรู้สึกเขินมากเลยไม่กล้า แต่ทีนี้หลังจากที่ได้ไลฟ์แล้วมีอุปกรณ์อะไรครบแล้วเนี่ยเรามีแฟนคลับเข้ามาดูมาให้กำลังใจเรา
ค่ะ อือฮึ
เราก็รู้สึกแบบมีความสุขมากที่เราเป็นหนึ่งคนที่ได้มอบความสุขให้เขาด้วยเช่นกัน
เป็นอะไรที่เติมความอิ่มสุขให้กับตัวเองได้ทุกๆวันเลยนะคะโอ้โฮสุดยอดจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เจาะมุมอิ่มสุขแบบอัปเดตกันหน่อยเวลาคุณแสดงละครแต่ละครั้งคุณคู่นางเอกตลอดนะคะ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ปอคะ
ค่ะ
พระเอกนางเอกระดับต้นๆของเมืองไทยน้องเปรี้ยวเก็บมาหมดแล้ว
ค่ะ
น้องเปรี้ยวเก็บมาหมดแล้วค่ะ
อุ๊ยตายแล้วเปรี้ยวมาก ไล่มาเลยค่ะ ไล่มาเลย
อ๋อก็พี่แบร์ค่ะ พี่แบรี่อ่าณเดชน์คุกิมิยะ
อา นี
อ่า
่
น้องโบเมลดา
ระดับต้นๆเมืองไทยหมดเลย เพราะเราก็คือตัวต้นๆเหมือนกันนะคะแหม
ใช่ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
น้องเปรี้ยวเป็นคนที่คุณภาพงานไม่เคยตกเลยเรียกว่าพุ่งเป็นกราฟขึ้นแบบนี้ตลอดเวลา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจน้องเปรี้ยวก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับละครซีรีส์ที่พี่ปอสร้างเองนะคะ จอมใจอโยธยา แหมใครจะไปคิดใช่ไหมคะว่าน้องเปรี้ยวที่มี
อืม
character แบบเนี้ยสนุกสนานกันไป
ค่ะ
พอไปรับบทเกศราเทวีในจอมใจอโยธยาพลิกเลย พลิก character เลย
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจมากๆในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ ร่วมเล่นซีรีส์เทิดพระเกียรติพระพี่นางสุพรรณกัลยาค่ะ พระองค์ท่านเป็นพระวีรสตรีนะคะ ที่ดูแลปกป้องแล้วก็เสียสละให้กับประเทศชาติของเรา
อือหือ
ภาคภูมิใจจริงๆค่ะ ต้องขอบพระคุณพี่ปอด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ โอ้โหต้องขอบคุณน้องเปรี้ยวด้วยที่มารวมพลังกันตรงนี้นะคะ แล้ว feedback จากการที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห แฟนคลับคือชื่นชอบมาก คือไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้มาเล่นบทบาทแบบนี้ด้วยละหนึ่ง สองคือก็ทำให้แบบแฟนคลับ ซึ่งหนูเองก็จะมีแฟนคลับที่แบบเป็นน้องๆ หนูๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะยัง
เป็นเด็กรุ่นใหม่
ใช่เด็กรุ่นใหม่นะคะ น้องๆเขาก็ได้ทราบเรื่องราวของพระสุพรรณกัลยามากขึ้น
อืม
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยเช่นกัน
แล้วตอนนี้ล่าสุดเลย น้องเปรี้ยวก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบทำงานด้วย แต่ขณะเดียวกันก็ชอบที่จะเข้าสู่เรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วย เพราะว่า
แหวกแนว
อ่า เพราะว่าเชื่อเรื่องของภพชาติ
ค่ะ
เชื่อเรื่องของบุญบาปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ปอ
อ๋อ เราชอบไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเป็นพิเศษคะ
หนูเป็นลูกศิษย์ที่วัดถ้ำขวัญเมืองอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ ก็คือไปนี่ก็คือย่างเข้าปีที่สิบสองแล้วที่ปฏิบัติธรรมแบบนี้ค่ะพี่ปอ
อ๋อ ค่ะมีความอิ่มสุขทุกครั้ง
อิ่มสุขมากค่ะ รู้สึกไปที่นี่แล้วก็เราได้ปฏิบัติได้ทำงานนะคะ แล้วก็ฝึกตัวเอง มันทำให้เรารู้สึกว่ามีความสงบสุขมากขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลหล่อหลอมมาเป็นน้องเปรี้ยวที่มีความเชื่อว่าความอิ่มสุขเกิดขึ้นได้จากตัวเรา
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบว่า เอาอยากได้อันนู้น อยากได้อันนี้ อยากได้โทรศัพท์หลายๆเครื่อง อยากได้หมวกเยอะๆ เยอะมาก
แต่ตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าพอเถอะ <laughs> มันเยอะเกิน
<laughs> ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหน
เวลาเข้าไปเปิดตู้ปุ๊บ อุ้ย อะไรเนี่ย ฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย <laughs> แต่เต็มไปหมดเลยนะ
เออเนาะ เสื้อผ้าเต็มตู้ไม่รู้จะใส่ตัวไหนทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการจัดการมุมอิ่มสุขในแบบของน้องเปรี้ยว คือลดทอนลงมา
ลดทอนลงมาค่ะ แล้วเราก็เอาสิ่งที่เรามีไปส่งต่อความสุข
อ่ะแบ่งปันคนอื่นด้วย
ให้กับคนอื่น
อู้ตายแล้วอิ่มสุขจังเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลความสุขในวันนี้ของน้องเปรี้ยวนะคะ น้องเปรี้ยวมีความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยการดูดวงบ้างไหมคะ
เรื่องหนึ่งที่เชื่อนะ
<laughs> เชื่อ
เชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวคนจะบอก เอ๊ะ ไปปฏิบัติธรรมแล้วยังเชื่อเรื่องนี้อยู่เหรอ แต่ว่าแต่ว่าเรา
เออมันต้องมันแยกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็เป็นอีกมุมนึงที่แบบรู้สึกว่าถ้าเราจัดบ้านจัดอะไรให้มันเป็นที่เป็นทางเงี้ย มันก็จะทำให้เราใช้ตรงนี้ได้ถูกต้องเป็นหมวดเป็นหมู่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้แบบว่ามันโล่งโปร่งสบายชีวิตเรา เราก็จะรู้สึกสบายใจสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็เลยจะมาถามอาจารย์พรหมยานว่า
อาจารย์ค่ะ หนึ่งคือช่วยดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะว่าโต๊ะไลฟ์ของหนูเนี่ยควรจะตั้งทิศทางไหนคะ ไปทางเหนือทางใต้หรือออกตก หรือจะมีอะไรมาเติมมาตั้งเพื่อเป็นออกฮวงจุ้ยที่ดี
อื
ดึงดูดทรัพย์และที่สำคัญค่ะอาจารย์ค่ะ เปิดไพ่ดูดวงให้หนูหน่อยค่ะ
โอ้โห ครบสูตรเลยนะคะ ครบสูตรนะคะ
ไหนๆมาแล้วถามให้หมดเลยค่ะ
จัดไปได้เลย อดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังคำตอบพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข พร้อมคำถามโดนใจของน้องเปรี้ยวค่ะ
เย้
แต่ตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมสะท้อนตัวตนแล้วค่ะ ไปดูกันว่าตัวจริงเสียงจริงน้องเปรี้ยวเป็นยังไงนะคะ
เป็นคนเรียบร้อย
อุ๊ยตายแล้ว
บ้านอิ่มสุข ช่วง คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เย้ สดใสร่าเริงค่ะ สดใสร่าเริงกลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยเล่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องเปรี้ยวนะคะ พร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมมากค่ะพี่ปอ
พบกับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพี่โมกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเปรี้ยวอนุสรานะครับคุณปอแล้วก็ผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะน้องเปรี้ยวอยากจะขอปรับฮวงจุ้ยห้องไลฟ์ที่บ้านหน่อยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องหันทิศใดแล้วก็จะมีสิ่งไหนที่มาวางบนโต๊ะไลฟ์ให้แบบรวยๆเฮงๆนะคะช่วยปรับฮวงจุ้ยให้น้องแล้วก็เปิดไพ่ดูดวงให้น้องหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคำถามแรกนะครับในเรื่องการตั้งโต๊ะไลฟ์สดนะครับตามดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องบอกว่าทิศที่แนะนำเลยนะเหนือกับตะวันออกครับเป็นทิศที่ดีนะครับและที่สำคัญนะครับเวลาที่เราไลฟ์สดทุกครั้งเนี่ยดวงเนี่ยนะครับถ้าแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายอาจจะวางท้าวเวสสุวรรณนะครับอาจจะวางพระพิฆเนศนะครับหรืออาจจะวางพระแม่นางกวักอันนี้ก็สามารถจะโดดเด่นในเรื่องการค้าการขายและการทำออนไลน์ได้พอสมควรนะครับคราวนี้เรามาดูไพ่นะครับว่าจะแนะนำอย่างไรในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาเรื่องการทำธุรกิจไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่พานบุญจับนางมโนราแล้วก็ไพ่พระนางสุพรรณพัชชาแล้วก็ไพ่ท้าววิรุฬหกคืออย่างนี้พอเห็นไพ่สองใบที่ประกบซ้ายขวาแล้วบอกว่าดูเหมือนจะไม่มั่นใจกับการทำธุรกิจหรือการไลฟ์สดขายของในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าใบกลางเนี่ยใจคุณแบบอยากทำชอบอยู่แล้วรักอยู่แล้วเนี่ยทำด้วยความสุขทำด้วยความรักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงแต่ระยะแรกเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างอาจจะค้าขายได้ไม่ตามเป้าหมายที่ต้องการแต่สุดท้ายแล้วนะผมเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยการค้าการขายการไลฟ์สดก็จะดีขึ้นตามลำดับฉะนั้นขอให้อดทนนะครับเพราะดูจากไพ่แล้วอาจจะใช้เวลาเกือบสามเดือนหกเดือนในการที่จะลงตัวในทุกๆด้านฉะนั้นก็ขอให้อดทนและต่อสู้ครับยังไงก็มีโอกาสสำเร็จสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
<chuckles> โอ้โฮ
พรุ่งนี้มีแน่นอนบนโต๊ะเต็มแน่นอนนะคะไปไลฟ์
อืมจัดไปเลยนะคะ
ไลฟ์ทีนี้คือมีล้านแปดแน่นอนค่ะพี่ปอ
โอ้โฮอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ
โอ้สาธุ
อาสาธุ เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ เป็นเรื่องของความเชื่อ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมสะท้อนตัวตนแล้วค่ะ อา ไปดูกันว่าตัวจริงเสียงจริงน้องเปรี้ยวเป็นยังไงนะคะ
เป็นคนเรียบร้อย
อุ๊ยตายแล้ว ไปกันเลยค่ะในช่วงเลือกออกเลือกเข้า In Out สร้างสุขค่ะ
เย้
แหม่แหม่แหม่รีบออกตัวก่อนเลยนะคะ สาวเปรี้ยว อยากรู้แล้วว่าสาวเรียบร้อยคนนี้จะรับมือกับเกมสะท้อนตัวตนของเราได้หรือเปล่านะ
เริ่มกันเลยนะคะคำถามแรกเลือกออกก่อนค่ะถ้าจะให้น้องเปรี้ยวเลือกตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตน้องเปรี้ยวจะเลือกอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ระหว่างความทรงจำในวัยเด็กทั้งหมดให้หายไปเลยจำอะไรไม่ได้ในวัยเด็กนะคะ อ่า
อ๋อ
กับความทรงจำความรู้สึกที่มันแย่ๆไม่ดีไม่ดีจากคนไม่ดีทั้งหลายที่ทำให้เราเสียใจค่ะ
ค่ะ ก็ต้องความทรงจำที่แย่ ๆ จากที่ทำ คนที่ทำให้เราเสียใจค่ะ
เหตุผลคือ
เอาออกไปเลย เพราะว่ามันเสียสมองของเราที่จะเก็บเรื่องดี ๆ ไว้นะคะ แล้วก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องจำนะคะ
อืม
ก็เอาออกไปจากชีวิตเลยเรา
อ๋อ นั่นคือมุมมองของน้องเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
หลายคนอาจจะเลือกตรงข้ามกับน้องเปรี้ยว
โอ้ จริงเหรอ?
หลายคนมีความรู้สึกว่าเป็นบทเรียนชีวิตให้ตัวเองได้เติบโต แต่ถ้าจะเลือกได้เอาออกไปดีกว่า
เอาออกไปดีกว่าเนาะ
นะคะ
มัน มันจะเหนื่อยชีวิตมากกว่าสำหรับ เปรี้ยวนะคะ
<laughs> แล้วก็ให้เหลือความทรงจำตอนเด็กไว้
ใช่ค่ะ
เพราะความทรงจำในวัยเด็กงดงามเสมอ และเป็นพลังผลักดันให้กับเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ นั่นคือเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าค่ะ
อา
เลือกเข้าคือได้เข้ามาแล้วนะคะถ้าจะให้น้องเปรี้ยวนะคะได้จัดคอนเสิร์ต
ค่ะ อา
ร้องเพลงเต็มที่เลยแบบที่ตัวเองชอบนะคะ
ค่ะ
จะจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบไหนนะคะ หนึ่งก็คือจัดคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ
ค่ะ
แต่สองก็คือจัดคอนเสิร์ตส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทย
โอ้ ขอเป็นข้อ สอง ค่ะพี่ปอ
เหตุผลคือ
คือส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ไทย ถ้าเราเป็นคนนั้นที่สามารถช่วยทำให้ประเทศไทยเราแข็งแกร่งขึ้นมาได้ก็ยินดีมากค่ะ
ส่วนการกุศลนั้น
การกุศลก็คือทำอยู่แล้วปกติค่ะ เป็นทั่วไปที่เรา เราเลือกทำอยู่แล้ว แต่ถ้าให้เลือก สอง อันนี้ก็เลือกที่สามารถที่จะไปเสริมทำให้ประเทศไทยเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ่ะ แฟนๆบ้านอิ่มสุขนะคะ ใครที่มีของที่บ้านนะคะ ที่สามารถขึ้นมาเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองได้ก็เอามาได้เลยค่ะ
อ่า
เอามาชูได้เลย เอามาโชว์ได้เลย รับรองว่ามันสามารถที่จะเป็น อ่ะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วย
เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยด้วยซอฟต์พาวเวอร์นะคะเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เย้
สุดยอด สวยเปรี้ยวเลอค่า ต้องเปรี้ยวอนุสรานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวนี่เราไปเปรี้ยวกันต่อค่ะคุณค่ะ
จ้ะ <chuckles>
ในห้องครัวค่ะ
อา <laughs> ได้เลยค่ะ
อ่าวันนี้เตรียมเมนูไว้ให้เราด้วย
อา
ไม่รู้จะเหมาะกับสาวเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
กับเมนูที่มีชื่อว่าหมึกทอดกรอบซอสไข่เค็ม
ว้าย เป็นเมนูที่หนูชอบมาก
คุณชอบมาก
ชอบมากค่ะ
เหมาะยิ่งกว่าเหมาะอีก
เออ เหมาะมากค่ะ
เดี๋ยวลงมือทำเองด้วย
โอ้ ดีเลย
ให้ท่านผู้ชมตามเชียร์นะคะในช่วงหน้ากินหรูหลักร้อยหน้าบ้านอิ่มสุขฝีมือของน้องเปรี้ยว
ค่ะ ยี่
ปลาหมึกลงไปทอดเลยนะคะ
ค่ะ อา เฮ้ย โอ้โฮ อลังการงานสร้าง
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับสาว “เปรี้ยว อนุสรา” อาหาร ตายละเพิ่งรู้
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าเคล็ดลับความแบ๊วความหน้าเด็กมันจะต้องเต้นท่าเหล่านี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะพี่ปอลองไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะต้องไปซ้อมแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เข้าครัวกินหรูหลักร้อยของเรานะคะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ค่ะ หมึกทอดกรอบซอสไข่เค็มค่ะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
เย้
โอ้โห เปิดตัวมาแบบน่ารักสดใสสุดๆไปเลยนะคะสาวเปรี้ยว อยากรู้แล้วว่าถ้าแม่ค้าสาวสวยคนนี้ต้องเปลี่ยนจากทอดลูกชิ้นปลา มาทอดปลาหมึกจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ไปจดสูตรตามได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
เย้พอมากเลยค่ะพี่โบค่ะ
พร้อมที่สุดในโลกคือคุณ “เปรี้ยว อนุสรา” นะคะเริ่มกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะทอดปลาหมึกของเราเนี่ยนะครับ
นะ
ทำความสะอาดเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วเราก็จะทำให้ปลาหมึกของเรานั้นกรอบสุดๆไปเลยด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองซองนี้ค่ะ
ค่ะ นี่พระเอกของเรา
ที่สุดของที่สุดนะคะทอดอะไรก็อร่อยอร่อยเพราะว่ากรอบนอกนุ่มในกรอบนานนานต้องแป้งทอดกรอบตราฉลากทองหนึ่งซองเทลงไปเลย
ค่ะ อืม เย่
จากนั้นเราก็จะใช้ไข่ไก่สองฟองตีให้เรียบร้อยเทลงไปเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องผสมน้ำเปล่าลงไปด้วยแต่วันนี้เนี่ยเราใช้ระดับน้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกขวดนี้นะคะที่มีพี่แซคอยู่ตรงนี้สามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสามร้อยหกสิบ
น้องเปรี้ยวจะคนไปด้วยแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าไปด้วยคนไปเลย
อ่ะ
ระหว่างนี้เราก็จะใช้เกลือป่นนะคะใส่ลงไปสักสองหยิบมือค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยพริกไทยป่นอีกสองหยิบมือค่ะ
มาเลยค่ะพี่ปอ นี่หนึ่งสองจัดไปค่ะ
จัดไป โอเคค่ะ
พี่ปอเป็นยังไงบ้างคะ
เลิศค่ะคุณขาเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปสนุกสนานแน่นอนเพราะเราจะนำปลาหมึกนะคะ
<laughs> ยอด ค่ะ ค่ะ
ลงไปชุบในแป้งแล้วก็เอาขึ้นมาคลุกกับเกล็ดขนมปังด้วยนะคะเอาเป็นขั้นเป็นตอนกันไปเลยทีเดียว
อ่า โอ้ โอเคค่ะ ได้เลยจ้าใช้มือได้เลยเหรอคะ
ลุยเลยค่ะ
โอเคละเลงเลยจ้า
จ้า
พี่ปอค่ะ หนูใจร้อนค่ะ หนูอยากทานเร็วๆ
ค่ะ
เอาลงหมดเลยได้ไหมคะโอเคค่ะ
จับไปค่ะคือสวยงามสวยงามเป็นตัวอย่างพอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ พร้อมแล้วเราก็จะนำน้องปลาหมึกลงไปทอดเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้ว
ค่ะ
น้องเปรี้ยวจัดการเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห อลังการงานสร้าง อ่า
ค่ะ เรียบร้อย
เตาค่ะ
ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลย
มันเลิศ
โอ้โห เอาล่ะ ปลาหมึกเรียบร้อยรอพักไว้ เพราะขั้นตอนต่อไปเราจะทำซอสไข่เค็มแล้วค่ะทำง่ายมากๆค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเปิดเตานะคะ
ค่ะ
จากนั้นน้องเปรี้ยวตักน้ำมันที่เราทอดเมื่อสักครู่มาสักนิดนึงสัก
เยอะไหมคะพี่ปอประมาณนี้
สักหนึ่งทัพพีสักหนึ่งทัพพี
ที
ค่ะ ประมาณนั้น
อ่ามาเลยค่ะ
อ่าเอาละค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว
ค่ะ
ใส่กระเทียมสับพร้อมกับรากผักชีสับนะคะเทลงไปเลย
ค่ะ เทไปเลย หมดเลยนะคะพี่ปอขา
จากนั้นเราก็ใช้น้ำพริกเผาสองช้อนโต๊ะตวงมาให้แล้วเทลงไปเลยค่ะ
ค่ะ โอ โอเคได้เลยค่ะ
จากนั้นก็เติมไข่เค็มลงไปเลยเป็นส่วนที่แบบสีสันสดใสมากเห็นไหมคะไข่แดงเค็มไข่แดงเค็มเทลงไปเลยค่ะ
อืม เลยค่ะเทลงไปเลยจ้า
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นคือการปรุงรสชาติความอร่อยค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อืม เย
ขวด้นี้เลยนะคะ รับรองเมนูนี้อร่อยสุดๆไปเลย เพราะว่าตราแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อย ต้องซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเท่านั้นเลยนะคะคุณ
ค่ะ
อ่าวันนี้เราจะใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะและตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ ขวดนี้เราจะเพิ่มความกลมกล่อมหอมอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ เราจะใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ
หุยหอมมาก
และเราก็จะเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะคุณค่ะ
อื ม
รับรองว่าเมนูนี้แบบ
อร่อยแน่นอนค่ะ
สุดเกินบรรยายเกินบรรยายเราจะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ เราก็จะเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าไข่เค็มจะละลายนะคะ จนเป็นเนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ
พี่ปอได้แล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ปิดเตาเลย และแล้วก็ได้เว่ลาจัดจานหรูกันเลยค่ะ
นี เย้
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้คุณพร้อมนะคะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมจัดจานหรูโชว์ท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่าเริ่มด้วยการตักซอสไข่เค็มลงในถ้วยก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็วางไว้ในจานหรูของเราเลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ปอนี่สวยงามมาก
อ่าแล้วต่อไปไฮไลท์เลยนะคะปลาหมึกของเรา
ค่ะ อืม
อ้าว
โหพี่ปอค่ะ
โห
ปลาหมึกของเรากรอบมาก
เดี๋ยวฟังเสียงของความกรอบ
ค่ะโอ้โหอือหือ
เอาละค่ะ ตกแต่งด้วยพาสลีย์โรยลงไปหน่อยนะคะ
จัดไปเลยค่ะ จัดให้ค่ะ นี
ส่ วย
สวยงาม นี
อ่ะปิด่ท้ายกันหน่อยเลมอน
แซ่บแซ่บจ้า
ว้า
นี
ว และนี่คือความภาคภูมิใจของน้องเปรี้ยวนะคะ
่
กินหรูหลักร้อยในวันนี้หมึกทอดกรอบซอสไข่เค็ม
ค่ะ เย้
โอ้ my god ช่างเป็นเมนูที่น่ารับประทานจริงๆเลยนะคะ สาวเปรี้ยวหมึกชุบแป้งทอดกรอบๆกินคู่กับซอสไข่เค็มสุดเข้มข้นรสกลมกล่อมบอกได้เลยคำเดียวว่าลงตัวเวอร์และที่สำคัญจานนี้อร่อยด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
โอ้โหพี่ปอค่ะ
ค่ะ
อยากชิมแล้วค่ะ
น้ำลายสอเลยนะคะ ลุยเลยค่ะ
โอ้
อุ้ยน่ากิน อืม
ทานไหมคะ ทานแล้วนะคะ
เป็นไงคะ
อืม
สุดยอด สุดยอด
อร่อยมากพี่ปอค่ะ อร่อยมาก
โอ้โฮ
พี่ปอค่ะ
ค่ะ
คือปลาหมึกของเรามันกรอบมากเลยค่ะพี่ปอแล้วเราต้องใช้เอ่อแป้งอะไรคะ
อ๋อแน่นอนแน่นอน แป้งทอดกรอบตราฉลากทองไงคะ
อ้า และที่สำคัญนี่คือซอสของเรา
จ้ะ
นี่มันเข้มข้นมาก มันแบบว่ากลมกล่อมนัวมากเลยค่ะพี่ปอ
อืม แน่นอนค่ะอ้าว
นี่
อีกแล้ว เดี๋ยวจะชิมอีกแล้ว
นะคะ จะเอา
เดี๋ยวเราบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนดีไหมคะ
ก็ได้ค่ะ มันอร่อยอ่ะ
<laughs> อาเพราะว่าอร่อยแบบนี้ทำง่ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ยากเลยค่ะ ไปดูสูตรย้อนหลังกันที่
ใช่ค่ะ
Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก และย้ำอีกครั้งนะคะความอร่อยทั้งหมดเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เพราะเรามีตราแม่ครัว
ค่ะ
ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
เย้
ทั้งอิ่มสุข อิ่มใจ อิ่มท้องด้วย
อิ่มท้องใช่ค่ะ อิ่มท้อง
ปิดท้ายฝากผลงานกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากผลงานของเปรี้ยวด้วยนะคะ มีซีรีส์จอมใจอโยธยานะคะ แล้วก็ ไอ จี Facebook นะคะ รวมถึง TikTok นะคะ มาเจอกันที่ไลฟ์ได้นะคะ ทุกๆ สามทุ่มนะคะ ถึงตีหนึ่งนะคะ ทุกๆวันเลยค่ะทุกคน
อื้อฮือ ตามเชียร์ตามให้กำลังใจสาวสวยของเราพลังเยอะมากๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะพลังอิ่มสุขด้วยวันนี้ขอบคุ้ณมากค่ะ
เย ขอบคุณพี่ปอค่ะ
ทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Workpoint ช่อง
ยี่สิบสาม
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุข เย้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด